ทำไมมันพักสาย
เออ กูก็งงทำไมมันพักสาย
มีเพลงด้วยนะยัดแม่
<laughs> อะไรนะ
มีเพลงให้เราฟังด้วย
เอาละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมล้มอะไร
ล้มแปะถึงไหนแล้วออกมาหรือยังก่อนนัดกันกี่โมงก่อน
นัด 4:30ไงกำลังออก วันนี้เรานัดจานโดไว้นะครับ เราต้องรีบไป ไปก่อน
ไม่ใช่4:30ถึงเดี๋ยวนะ
อะไร
ไม่ใช่4:30ถึงเหรอ
4:30ถึงไง แล้วกี่โมงแล้วเนี่ย
4:26
อะไรวะ26แล้วเหรอทำไมมันเร็วจังวะ มึงออกมายังเนี่ย
ออกแล้วเพิ่งกำลังออกเลยแต่ผมมาถึงก่อนคุณอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ โอเค คุณตั้งกล้องถ่ายช็อตให้ผมหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมน่าจะถึงประมาณ20 นาทีถึง คุณไม่ต้องกด 299นะ
20
ยี่ไม่ใช่4
เอ้ยจริงอะ
เออ กูขึ้นสะพานคลองเตยรอบนี้แก้ตัว กูต้องขอมาขึ้นอีกรอบ
อ๋อฮะ
ไอ้เหี้ย มันรอบที่แล้วมันปิด
อืม
แต่รอบนี้
ได้เจอกันเลยใครจะถึงก่อน
ได้ มันก็มึงอยู่แล้วไหมล่ะ <laughs> อันนี้
อะไรนะ
มึงออกมาแล้วใช่ไหมมึงขับรถอยู่ใช่ปะ
ใช่ขับรถอยู่กำลังจะกลับรถขึ้นสะพานนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ มันเร็วจังวะ
เออ อ๋อ
มึงกลับรถตอนที่เลี้ยวซ้ายแล้วเหรอ
ยังจะมากลับตรงนี้เนี่ยหลังเดอะมอลล์
อ๋อ หลังเดอะมอลล์เออ กูนึกว่ามึงถึงตรงนู้นแล้วโคตรเร็ว
เพราะว่าต
ถ้ามึงถึงตรงนู้นแล้วแป๊บเดียวนะถึง
รงลักไก่มันปิดไปแล้ว
เหรอ
อืม อืมเขารถไม่ติดอะนะ
ไม่ได้ยินเสียงรถกูปะ
ได้ยินอะไรนะ
เสียงรถกู ได้ยินเสียงรถปะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เสียงท่อกูเนี่ย
ไม่ได้ยินดิ
ไม่ได้ยินเหรอ มันจะ
ไม่ได้ยินว่า
เอาเหรอ มันจะตัดลมดีเกินไปละ วันนี้เรามีผู้สนับสนุนจากชาร์โฟลนะครับจะไว้คุยกัน นี่เป็นไงโฆษณาเพิ่ม แต่ก็เราก็ไม่ได้ค่าโฆษณาเพิ่ม แต่ไม่เป็นไร โฆษณาให้เขาหน่อยนิดนึง
อือฮึ
อะไรวะ ไม่ได้ใส่หมวกนานแม่งปวดคอชิบหายเลยวะ
ทำไมอ่ะปกติคุณใส่ตัวไหน
ก็ใส่ตัวนี้แหละโจเอ๋อะแต่มันปวดคอมันหนักอะเหมือนมันหนักอะ ปกติกูใส่ไอ้นี่ไม่ปกติกูใส่หมวก
ก็ใช่ไง
ครึ่งใบกาก
อ๋อ
ใส่ไปทำงาน
อ๋อลืมไปวันธรรมดาคุณขับฟีลาโน่ไป
ใช่ผมไม่ได้ขับผมจะไปขับ CBR แบบแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะ
<laughs> อะไร10 กิโลลิตร11 กิโลลิตรเองชิว
ตายผมตายเด็กครับ เคยแล้ว
ๆแค่
อาทิตย์ละ500 อีเหี้ยเกือบกูตาย
อ่าฮะ
เมื่อยก็เมื่อย
ก็นี่ไง <laughs>
ไปครับ
อ๋อตึงว่ะ แล้วคุณมีอะไรจะรีวิวบ้างครับวันนี้รถคุณ
ผมก็รีวิวหมดแบบละเอียดยิบนะวันนี้ผมจะขับไปรีวิวกับจานโดนะครับแต่ตอนนี้เอามาวอร์มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะมุดไปไหนวะสองเทียบเนี่ยยอมเลยอยู่เลนกลาง
อาการเสี้ยนครับผมไม่ได้ขับมา540วันละ เสี้ยนจริงๆรถกูไม่ได้สตาร์ท2 อาทิตย์แล้วว่ะเฮีย กูกลัวมันพังอยู่นะ
เตรียมเปลี่ยนแบต
นั่นแหละ ก็เลยเอามาชาร์จหน่อย มันฝนด้วยแหละกูเลยไม่ได้เอาไปไหนเฮียสักพักเสาร์อาทิตย์มาครึ้มครึ้มอีห่ากูจะไปไหนก็ไม่ได้ไป
เออ
นึกว่าวันนี้จะมีคนทักกูว่า300อีกวะ
มีดิ
<laughs> โคตรฮาโอ้พี่ผมนึกว่า650มาสั้นโอ้ยไอ้ห่าเอ้ย ผมก็ว่ารถผมก็มันก็ใหญ่โตอยู่นะมันจะ650ยังไงวะน่ะ แต่ไม่เป็นไรเขาอาจจะไม่รู้
ทรงมันใช่ทรงมันใช่
อ๋อเหรอ <laughs> ส่งมันให้เหรอ
R3 เหรอ
ไม่650คนที่ทักเหรอ หมายถึงอะไรฮัลโหล
เออเขาทักเป็น R3 เหรอ
เขาทักเป็น650
อ๋อก็ยังดี
ก็ยังดีก็ยัง604สูบเลี้ยง โอเคอาจารย์เดี๋ยวเจอกัน
ก็
ฮะเอาต่อ
650แต่งกันบ่อยแต่งกันเยอะไงใช้ CBR 1000อะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่กูจะบอกว่า อ๋อผมไปใส่ชุดแต่งที่หน่อยโซ่เต็งมาครับ <laughs> พี่ว่าวันนี้ผมจะได้ขึ้นสะพานไหมครับ
เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อได้ขึ้นครับผม ลั่นเลยครับ โอ้โห
กำลังจะขึ้นสะพานเหมือนกัน
ขึ้นมาแล้ว105หน่อย106หน่อย106 107หน่อย พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอเยอะ
ทางนี้ขี่90พอจ้า
กูขี่90พอ เพราะเดี๋ยวมันไปถึงเดี๋ยว
เซียนเซียน
ไม่งั้นมันรอนานละ
เซียนทุกวันไม่ไหวจ้า
อย่า ว้า ทำไมรู้สึกลมเข้าห่วงจังเลยวะ ทำไมข้างซ้ายรู้สึกลมเข้าวะ
อืม
รู้สึกเสียงลมแปลกๆอยู่ฝั่งซ้าย หมวกมันหลวมแล้วนี่หว่าเฮ้ยต้องซื้อใหม่แล้วป่ะ X15 มาแล้วครับ โอ้ งานประชุม เบาๆนะครับงานศูนย์ประชุม มีงานเหรอศูนย์ประชุม อ๋อรถก็ไม่ค่อยเยอะ
ผมไม่ได้ยินคุณแล้วผมอยู่บนสะพานแล้ว
อ๋อเหรอโอเคงั้นเจอกันอาจารย์ โด
อ่าฮะ
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวผมขับรถก่อนครับ
โอเค เดี๋ยววางแล้ว
โอเคครับ วันนี้ผมก็มาทางสะพานคลองเตยได้ขับ สมใจ แต่ปัญหาต่อไปของผมก็คือมันจะไปติดตรงนี้แหละ สองที่ แยกอโศก แยกพระรามเก้า ถ้าผมผ่านสองแยกนี้ไปผมก็จะถึงจานโดเร็วนะเดี๋ยวกลัวมันรอนานมากเลยวะ ทางมันยิ่งขึ้นสะพานสูงแล้วด้วยเฮ้ยชิบหายแล้วมากัน4:30ตอนนี้ก็4:30ละ4:30เท่ากับออก โอ้โหแล้วผมจะไปยังไงวะน่ะไปได้ปะวะไปได้วะสบายก็ค่อยไป วาบ คืออาการก็ไม่ได้ขับนานนะ มันก็จะเสี้ยนๆหน่อยแต่มันก็ไม่มีทางให้บิดเลยแม้คุณจะมี10เกียร์แต่โชว์ แต่ถ้าเจอรถติดแบบนี้ก็ จะขับประมาณ1เกียร์พอนะครับเพราะมันไม่น่าได้ใช้โอ้โหแล้วไฟแดงนี่กี่วันก็ไม่รู้เนี่ย ถ้ามันติดแดงยาวอย่างนี้แสดงว่ามันแดงนานแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวอีกแป๊บหนึ่งมันก็เขียวแล้วล่ะ เราให้กำลังใจตัวเองไว้ก่อน โอ้ โอ้ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากครับวันนี้กรุงเทพเหมือนเย็นขึ้นแล้วนะ เริ่มเย็นๆขึ้น ไม่ร้อนอบอ้าวอ่ะเหมือนมัน ถ้าผมผ่านแยกนี้ไปได้ผมก็จะสบาย เพราะว่าแยกหน้าผมไม่ต้องติดละผมซ้ายผ่านตลาด แล้วก็ถึงแล้ว เดี๋ยวมันถึงมันคงโทรมานะอาจารย์ดูนะ เดี๋ยวรอมันโทรมา ใจเย็นด้วย โอเค ออกซ้ายได้ก็สบายแล้วครับผม เพราะเราไม่ต้องติดแยกนี้อยู่แล้ว สบายจริงไหมเนี่ยออกซ้ายเนี่ย โอ้โห จบแล้วฮะ ไม่ได้สบายอย่างที่คิด ไฟแดงอย่างเยอะน่าจะมีสะพานสักสะพานหน่อยก็ไม่ได้นะฝั่งเนี้ย จะได้ก้าวข้ามตรงนี้ไปไม่ต้องติด ตามพี่110ไป ถ้าพี่110เข้าไปได้ผมก็ไปได้หรือเปล่าเขาก็จะพิ้วกว่าหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาไปได้ผมก็ไปได้ เย้ ไม่ติด ค่อยไปนะครับโอ้ยพื้นเปียกแสดงว่าตกนะเดี๋ยวนี้ ไปก่อนไปก่อน โอเค ถึงอย่างรวดเร็วทันใจ จานโดไม่ด่าผมแล้วเพราะว่าผมมาเร็วอยู่ ชวบ โอ้ย ไปจ้าเขียวแล้ว ไหนอะ อะไรผมมาถึงก่อนแล้วเนี่ย <laughs> ผมก็นึกว่าอ๋อมันรอตรงนู้นเหรอไม่ใช่น้ำแก๊ปนี่ ไม่ใช่นะผมถึงก่อนนะครับสรุป ผมก็จะรอตรงนี้นะรอมันมาก่อนเราจะมารีวิวกันตรงนี้แหละ โอ้ยผมถึงแล้วนะ ผมจะมารีวิวกันกับคันนี้นะถ้าใครอยากดูกดติดตามไว้เลย แต่คลิปหน้า รอได้เลยไม่นาน หลังจากคลิปนี้ไม่นานแน่นอน บายบาย